วันนี้ของนักเรียนปี 2นะคะ แนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่ 1 เล่มที่ 1 ค่ะ เปิดไปที่หน้า 81 เลย อาจารย์มาช้า 15 นาที เพราะว่าวันนี้สอนสมถะและวิปัสสนากับ คุณครูทายาทแห่งธรรมรัตนห้านะคะ เวลาที่นี่นะคะ ให้ความรู้เนี่ยจะต้องลงมือปฏิบัติทันที เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เมื่อเราสามารถน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะมาใช้ได้ นั่นแหละค่ะ เราชื่อว่าทรงไว้ซึ่งธรรม ฉะนั้นคำพูดของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีลักษณะพิเศษมากๆเลย พระองค์ตรัสว่าเอหิปัสสิโกเชิญท่านทั้งหลายเข้ามาดูเถิด โอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตนนะคะ สวากขาโตภควตาธัมโมธรรมของพระผู้มีพระภาคเนี่ย พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงจำแนกทรงแจกไว้อย่างดีแล้ว เมื่อโอปนยิโกแล้วเนี่ยก็จะ รู้ได้เฉพาะตนเป็นปัจจตัง ไม่จำกัดกาลเวลาและให้ผลได้ในทันทีเป็นสันทิฏฐิโกในชาติปัจจุบันนะคะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยค่ะ ที่นี่เวลาเรียนปุ๊บก็ลงมือทำเมื่อสักครู่เนี่ยเราเรียนสมถะและวิปัสสนา เวลาที่ทดสอบสมถะก็ต้องรู้เลยว่าเนี่ยความฟุ้งไม่มี เวลาทดสอบวิปัสสนาก็รู้เลยว่านี่คือการใคร่ครวญธรรม และต้องมีขั้นตอนตามมรรควิธีของพระศาสดา นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า 81 แล้ว ขอทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ารับชมรับฟังได้บุญไปด้วยกันนะคะ อาจารย์ได้บุญอย่างไรก็ขอให้ท่านได้บุญเนี่ยได้กุศลอย่างนั้น ให้ท่านทั้งหลายได้มีดวงตาเห็นธรรม ที่อนุโมทนานะคะ อาจารย์สาธุอนุโมทนากับจิตอันเป็นกุศลของทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมแล้วก็อุตส่าห์นะคะ เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าไปพร้อมๆกันกับพวกเราด้วยความมีศรัทธา ค่ะ เราอ่านพร้อมกันเลยนะคะ พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 17 สุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค หน้าที่ 29 ข้อที่ 62 ถึง 63 อัสสาทสูตรที่ 3 ว่าด้วยคุณโทษ และเครื่องสลัดออกแห่งขันธ์ห้า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าคุณแห่งรูปจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงกำหนัดในรูป แต่เพราะคุณแห่งรูปมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดในรูป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าโทษแห่งรูปจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในรูป แต่เพราะโทษแห่งรูปมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในรูป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าเครื่องสลัดออกแห่งรูปจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงออกไปจากรูปได้ แต่เพราะเครื่องสลัดออกแห่งรูปมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงออกไปจากรูปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าคุณแห่งเวทนาจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงกำหนัดในเวทนา แต่เพราะคุณแห่งเวทนามีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดในเวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าโทษแห่งเวทนาจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในเวทนา แต่เพราะโทษแห่งเวทนามีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในเวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าเครื่องสลัดออกแห่งเวทนาจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงออกไปจากเวทนาได้ แต่เพราะเครื่องสลัดออกแห่งเวทนามีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงออกไปจากเวทนาได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าคุณแห่งสัญญาจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงกำหนัดในสัญญา แต่เพราะคุณแห่งสัญญามีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดในสัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าโทษแห่งสัญญาจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในสัญญา แต่เพราะโทษแห่งสัญญามีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในสัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าเครื่องสลัดออกแห่งสัญญาจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงออกไปจากสัญญาได้ แต่เพราะเครื่องสลัดออกแห่งสัญญามีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงออกไปจากสัญญาได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าคุณแห่งสังขารจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงกำหนัดในสังขาร แต่เพราะคุณแห่งสังขารมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดในสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าโทษแห่งสังขารจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในสังขาร แต่เพราะโทษแห่งสังขารมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าเครื่องสลัดออกแห่งสังขารจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงออกไปจากสังขารได้ แต่เพราะเครื่องสลัดออกแห่งสังขารมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงออกไปจากสังขารได้ ภิกษุทั้งหลาย ถ้าคุณแห่งวิญญาณจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงกำหนัดในวิญญาณ แต่เพราะคุณแห่งวิญญาณมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดในวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าโทษแห่งวิญญาณจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ แต่เพราะโทษแห่งวิญญาณมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าเครื่องสลัดออกแห่งวิญญาณจักไม่มีไซ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่พึงออกไปจากวิญญาณได้ แต่เพราะเครื่องสลัดออกแห่งวิญญาณมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงออกไปจากวิญญาณได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายยังไม่รู้ยิ่งซึ่งคุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ และเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกแห่งอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ตามความเป็นจริงเพียงใด สัตว์ทั้งหลายก็ยังไม่เป็นผู้ออกไป พรากไป หลุดพ้นไป มีใจอันหาขอบเขตมิได้อยู่ในโลก เทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์เพียงนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดสัตว์ทั้งหลาย รู้ยิ่งซึ่งคุณโดยความเป็นคุณ ซึ่งโทษโดยความเป็นโทษ ซึ่งเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออก แห่งอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ตามความเป็นจริง เมื่อนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเป็นผู้ออกไป พรากไป หลุดพ้นไป มีใจอันหาขอบเขตมิได้อยู่ในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ นะคะ ในตรงนี้เนี่ย พระศาสดาได้ตรัสถึง สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยค่ะเกิดความลุ่มหลง ความลุ่มหลงก็คือความกำหนัด อย่าง ตอนนี้เรามีร่างกายกันทุกคนใช่ไหมคะ เราก็พอมีร่างกายแล้วเนี่ย เราก็เข้าใจผิดว่าร่างกายเนี่ยเป็นของเรา อาการที่คิดว่าร่างกายเป็นของเรานั่นแหละค่ะ เรากำลังหลง เรากำลังมัวเมาในร่างกายของเรา นะคะ เวลาที่เรามีอารมณ์สุขหรือทุกข์ เราก็เข้าไปยึดว่าสุขหรือทุกข์นั้นเป็นของเรา อาการอย่างนั้นชื่อว่าอาการลุ่มหลง อาการมัวเมาหรืออาการกำหนัด นะคะ แล้วเวลาที่เราจำเรื่องราวต่างๆได้ เราก็คิดว่าเราเป็นคนจำ เราจำเรื่องนั้นเรื่องนี้ อาการอย่างนั้นน่ะเป็นอาการที่ลุ่มหลง มีความกำหนัดมัวเมาในสัญญา และเวลาที่เราคิดบางครั้งเราก็ภาคภูมิใจว่าเราคิดดี บางครั้งเราก็ภาคภูมิใจ นะคะ ไม่ภาคภูมิใจในตัวเอง คิดว่าตัวเองเป็นคนที่คิดแย่มาก ทำไมชอบคิดอย่างนี้ อาการอย่างนี้ก็เรียกว่ามีอัตตาตัวตนในความคิด การมีอัตตาตัวตนในความคิดเนี่ยค่ะ ก็ชื่อว่ากำลังหลง กำลังมีความกำหนัดในสังขาร เวลาที่เรารู้สิ่งต่างๆนะคะ อารมณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์หรืออะไรเนี่ยค่ะ มันทำให้เราเพลิดเพลินและหลงว่าวิญญาณเป็นของเรา ฉะนั้นเนี่ยค่ะ เวลาที่เราหลงอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราเนี่ยมีภพชาติเกิดแล้วเกิดอีก เอาง่ายๆนะคะ รูปขันธ์ในชาติที่แล้วของเราก็สลายไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีอีกแล้ว เราก็ไม่เคยรู้ว่ารูปขันธ์ในชาติก่อนๆเนี่ยเป็นอะไร เพราะสิ่งใดที่มันดับไปมันก็คือไม่สามารถที่จะกลับมามีตัวตนได้อีกถูกต้องไหมคะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในชาติก่อนๆและชาติก่อนๆก่อนๆของเราก็ดับไปหมดแล้ว แต่ทำไมถึงยังมีขันธ์ในชาตินี้กันอีก เพราะอะไร ก็เพราะอำนาจของความกำหนัดความลุ่มหลงนี่แหละค่ะ เข้าไปยึดว่าสภาพธรรมเหล่านั้น เป็นของเรา ทั้งๆที่มันดับไปแล้ว ก็เลยทำให้เกิดตัณหาขึ้นมาในจิต ทำให้มีสมุทัยทยานอยากในอารมณ์ เวลานั้นเนี่ยค่ะ เวลาที่ตัณหายังอยู่ในจิตเนี่ย เวลาตายลงร่างกายสลายแล้ว แต่จิตมันกายกับจิตมันไม่ใช่อย่างเดียวกันสิ เพราะว่าร่างกายมันเป็นเพียงธาตุดินน้ำไฟลมใช่ไหมคะ มันสลายก็สลายไปอ่ะ แต่จิตยังมีความกระหายความอยาก ไอ้ตัวกระหายตัวอยากตัวนี้แหละค่ะ ก็สร้างขันธ์ขึ้นมาใหม่ ก็มีภพใหม่ขึ้นมา มีวิญญาณเกิดขึ้นได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีรูปมีเวทนาเกิดขึ้นได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละงานนี้ฝนตกเสียงดังได้ยินกันไหมคะ อาจารย์ว่าท่านทั้งหลายจะไม่ได้ยินนะเนี่ย จะบรรยายต่อหรือจะ ยุติกันดี
ต้องเช็คดูว่าฟังรู้เรื่อง
ลองเช็คดูนะคะว่าได้ยินเสียงอาจารย์รู้เรื่องไหม เพราะว่าหลังคาของอาจารย์น่ะมันบ้านนอกนะคะ เวลาโดนฝนปุ๊บมันก็เสียงดัง นะ ถ้าเกิดว่าหลังคาเป็นกระเบื้องเนี่ยมันจะเงียบเดี๋ยวไว้สำนักใหม่นะคะ อาจารย์จะ มุงหลังคาศาลาเป็นกระเบื้อง เวลาบรรยาย ของอากาศถึงจะได้ยิน ตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรเลยใช่ไหมคะ โอ้โห เอาแนบหูกันแล้วยังไม่ได้ยินเลย อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว อาจารย์พักเบรกการบรรยายก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก
ไม่เคยได้ยินบ้าง
ได้ยินนะ
อ๋อได้ยินอยู่เหรอคะ
แต่ว่ามันมี
ต้องพูดดังๆอ่ะ
ต้องพูดดังๆหน่อย ต้องพูดดังๆ บอกว่าได้ยินครับ <laughs> ได้ยินไหมคะ อย่างนี้ได้ยินยังคะ หรือว่า
ได้ยินแต่มันดีเลย์
อ๋อ ได้ยินอยู่นะคะ ดูซิว่าได้ยินมากน้อยแค่ไหน นะคะได้ยินชัดอยู่นะคะ
แม่เพียงตาบอกว่าได้ยินชัดค่ะ
อาจารย์กลัวท่านทั้งหลายไม่ได้ยินนะเนี่ย นะคะ
ถ้าเอาไปลง
ได้ยินนะคะอาจารย์บอกว่า
YouTube อ่ะมันจะไม่ค่อย
อ๋อ
ได้ยิน
ได้ยินอยู่นะคะ มีการต่อเลย <laughs> มีการต่อเลย
ไม่ใช่ธรรมะไป
ฮะ
เป็นเหมือนบทเรียนอ่ะ มันเสียงบางทีมันไม่ค่อย
อ๋อ ค่ะ
มันไม่ต้องมีมาตรฐานเนาะ
เดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวศาลาหลังใหม่ของอาจารย์นะคะ เดี๋ยวจะดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่าศาลาหลังเนี้ยอาจารย์มีเงินอยู่10,000 เดียว ในตอนนั้นอาจารย์ก็ตั้งจิตอธิษฐาน เพราะว่าคนมาปฏิบัติแล้วไม่มีศาลาให้พัก พออาจารย์ตั้งจิตอธิษฐาน อาจารย์ก็ไปนั่งสมาธิ เวลาอธิษฐานจิตของอาจารย์นะไม่ยากค่ะ อาจารย์ก็ไปนั่งสมาธิแล้วก็เพ่งศาลา ภาพศาลาปรากฏปุ๊บ อาจารย์รู้เลยว่าไม่ถึงเดือนศาลาอาจารย์เสร็จ 7 วันค่ะ ศาลาอาจารย์เสร็จด้วยเงินที่ มีต้นทุนแค่10,000 เดียวด้วยเหตุนี้ค่ะ หลังคาอาจารย์เนี่ยซื้ออยู่ประมาณ 40,000 บาท แต่เป็นเมทัลชีทมันก็เลยทำให้เสียงดังนิดหน่อยนะคะ ใช้ชั่วคราว <laughs> ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวบรรยายต่อนะคะ เวลาที่เรามี สังขารและเราคิดว่าเราเป็นคนคิด ในเวลานั้นชื่อว่าเรากำลังหลงมัวเมาในความคิด อาการหลงมัวเมาในความคิดอย่างนั้นเรียกว่าความกำหนัด เห็นไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราจะละกิเลสเนี่ย เราจะต้องสังเกต จิตของเราในทุกๆวัน เมื่อไหร่ที่เรามีอาการเป็นเรา ในเวทนา นะคะอย่างเช่นว่า อุ้ยทำไมเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน เป็นทุกข์เหลือเกินเนี่ย อาการนั้นน่ะแสดงว่าเรากำลังมีความกำหนัดในเวทนาขันธ์ นะคะ เรากำลังเข้าไปยึดว่าเวทนาขันธ์นั้นเป็นของเรา แต่จริงๆแล้วมันก็คือธาตุนะคะ คือธาตุชนิดหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เอาแล้วค่ะ เสียงดังมหาศาลเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์ลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้ว เดี๋ยวค่อยบรรยายในวันพรุ่งนี้แล้วกัน หลวงตาเดินใส่ร่ม เอาร่มไปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเรือนว่างฝนจะเปียกหรือเปล่า หลวงพี่เก็บเรือนว่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ งั้นอาจารย์ลาทุกคนทุกท่านก่อนนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะ สาธุค่ะ